ติดตามด้วย เพลงจากกันไปอย่างง่ายๆก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโฟคุสนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวทุกๆสัปดาห์บางทีผมก็จะเปิดตัวแบบว่า QT โอป้าใช่ไหม โอเคมา อันยองนำเซโยสวัสดีครับผมโฟคุส ก็วันนี้ผมก็จะเป็นคลิปแบบพวกพิเศษมากสำหรับ ช่วงฉลอง308 300 subscriber นะครับผมซึ่งว่าผมก็ไม่ตอบเลย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแบบว่าคำถามแรกกันเลยนะครับผมก็จะแบบว่าคำถามแรกนะครับผมการตอบคำถาม Q&A ถามมาน้อยมากเลยทุกคน พี่คนไม่ ถาม12คนเอง ซึ่งก็มาถามหน่อยเถอะ ถามในคลิปนี้เถอะเดี๋ยวจะทำอีก EP 2อยู่ ซึ่งคำถามแรกก็นะครับผมก็คือ จากแดงช่องแดงสตูดิโอนะครับผมซึ่ง 2,000 sub แล้ว ซึ่ง ผมก็ ช่างมันเถอะครับผม มีแนวทางที่จะคิดทำคลิปอื่นๆไหมครับก็จะทำครับผมก็ตอนช่วงนี้ผมก็ยังทำสตรีมเมอร์เกมนะครับผม หรือก็ทำอื่นๆบอกอะไรเนี่ยครับผมแต่ว่าผมจะ ทำ อาจจะอนาคตครับผมอนาคตครับ พี่ครับพี่ทำคลิปดูแบบสั้นๆอยู่ไหมครับก็ไม่ดูครับผม ก็ทำดูหนังยาวๆ พี่ stream ในโทรศัพท์ยังไง แล้วผมขอเป็นลูกศิษย์ <laughs> ขอรับ ซึ่งพี่ stream เหรอพี่เวลาก่อนแรกครับผมโหลดแอปนี้ครับผมชึบอย่างนี้นะ โหลดแอปอย่างแรกโหลดแอปนี้ก็แอปอม มันชื่อแอปชื่ออะไรเนาะเป็นแอปแบบว่าออมเลตแอปแคทแล้วบอกถ้าผมอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะครับผมเป็นแอป stream เกมอะครับผมเริ่มแรกเข้าไปเราก็ต้อง login อะไรเบอร์ login แหละ login ครับผมสมัครสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่แพงนะครับผมไม่แพงมันคือฟรีครับผม stream นะครับผมเดี๋ยว สอนนี้ครับผม มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมสอนให้แล้วนะ ครับผม แล้วอีกอย่างนะครับผม เดี๋ยว การ stream เนี่ยผมต้องถ้าจะให้ stream ดีๆจริงๆผมคิดว่าผมขอให้แบบว่าได้สัก100 sub อะครับผมแต่ถ้าจะ stream ตอนนี้จะดีที่สุดเพราะว่ามันจะเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมไม่ต้องรอ1,000 sub หรอก มันนานเกิน Q&A พี่เริ่มต้นทำคลิปมาจากใครครับผม เริ่มแรกพี่ก็ได้มาจาก My Manage Q t e l p a B The Scar แล้วก็ เมาคุมะ แล้วก็เอฟพงพิทักษ์แล้วก็หลายคนนะครับผม พี่เอ็มเกม อันนี้ปัจจุบันก็ไม่ใช่พี่เอ็มครับผม ก็มีหลายคนครับผม อย่างเช่นยูไดอย่างเงี้ยครับผม Q&A พี่สายเหลืองปะพี่ไม่ได้สายเหลืองครับผม พี่เป็นผู้ชายทางแท้ครับผม ชอบผู้หญิงนะครับผม โดยเฉพาะเอมิเลียนะครับ ลุงตู่จอก โอ้เชี่ย โอเคมาครับผม Q&A พี่ถ้าพี่คิดถึง1,000 sub พี่จะดีใจไหมครับ ดีใจมากดีใจครับผม เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่พี่ได้ทำได้ถึงขนาดนั้นครับผม Q&A พี่คิดยังไงกับลุง ลุงตู่ พี่ก็ พี่ต้องตอบดีๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> พี่ไม่ได้ เดี๋ยวช่องปิดเดี๋ยวก็ นั่นอีก ก็รู้สึกว่า แล้วเฉยๆครับผม ผมขอตังค์ได้ไหม200แม่งขออีกละ พี่เล่น Free Fire ไหมครับพี่ เดี๋ยวนี้พี่ไม่เล่นแล้วครับผมเพราะว่าเก็บกะ พี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ15ครับผม2พี่ทำไมถึงอยากทำคลิปเพราะว่าพี่เห็นพวกแบบยูทูบเบอร์ล้าน sub 10 ล้าน sub อะไรเงี้ย พี่มีความฝันว่าอยากจะแบบว่าทำให้ได้ครับผม อันนี้ถามเยอะมากเลย1ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อภูริพัฒน์ ทรงคาสิครับผม ชื่อเล่นล่ะชื่อโฟกัสครับผมมีแฟนไหมเคยมีครับผม ชอบดูละครอะไรชอบดูวันทองครับผม พี่เคยท้อไหมเคยครับผม3 ครั้งครับผม3 ครั้งที่มีที่ว่าอย่างหนึ่งครับผมเห็น แบบว่าผู้ติดตามแบบว่าคนอื่นแบบว่าอยู่โรงเรียนพี่อ่ะคือได้ 2,000 sub โคตรง่ายเลยแล้วเรื่องที่2ก็คือมันเหนื่อย แล้วมันต้องหาเวลาทำคลิปอีกมันก็ท้อมากเลย แล้วก็อย่างที่3ก็คลิปไม่ออก ตอนช่วงแรกๆตอนนี้พี่ทำคลิปแรกๆนะ คือมันแบบว่าโคตรบัดซบพี่อ่ะคือผู้ติดตามมันขึ้นน้อยมาก แต่มันวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็ดีครับผม พี่ชอบเพศอะไรพี่ชอบเพศหญิงครับผม ชอบทำอะไรเวลาว่างเล่นเกมดูทีวีดูช่อง YouTube ครับผม พี่เพศอะไรพี่เพศชายครับผม พี่เคยไม่ได้นอนไหมครับเคยครับผมเคย1 ครั้งครับ น้ำปั่นที่ชอบมากที่สุดน้ำปั่นก็คือมะม่วงปั่นครับผม อยากเล่นบาสครับโอเค มันก็มีเท่านี้อ่ะครับผมก็พี่มาตอบแค่นี้ครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากจะถามให้พี่ทำ EP 3อีกก็คอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยว มันยังไม่เกินไปนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไป อย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยกิ้งกิ้งกิ้ง เพราะว่ามันจะได้รับการแจ้งเตือนจากคลิปผมนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย